สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปความรักนะคะ เป็นคลิปความรักคนโสดค่ะ คลิปพิเศษประจำครึ่งปีหลัง 2564 นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของคนโสดกันก่อนนะคะ ตรงนี้สำหรับวันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนนะคะ ถึง 14 พฤษภาคมค่ะ ตรงนี้อาจารย์ณรีก็แบ่งตามแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยค่ะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไม่สามารถทำให้ตรงกับชาวโสดนะคะ ราศีเมษ ได้ทั้งหมด 100% นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าไม่ใช่เรื่องราวของคุณสามารถเลื่อนผ่านได้เลยค่ะ เดี๋ยวตรงนี้อาจารย์กำลังจะดูนะคะว่าพลังงานของคนโสดช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนโสด หรือว่าทำไมถึงโสด <laughs> ทำไมถึงโสดนะคะ ตรงนี้ โอ้โห คนโสด คนโสดเคยมีคู่กรณีเคยมีความรักครั้งเก่านะคะ 6 ถ้วย ความรักครั้งเก่าที่มันจบลงไปอย่างเจ็บปวดนะคะ Tower บางคนจบไปอย่าง กระทันหันนะ เหมือนฟ้าฟาดกลางใจ มีปัญหาอะไรหนักๆเข้ามาในชีวิตรักของคุณนะคะ แล้วคุณก็ต้องออกมาเยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ 4 ดาบ นะ ออกมาพยายามทำชีวิตให้มีความสุข แต่ว่าลึกๆนะคะ ในใจของคุณน่ะยังเศร้านะ ยังรู้สึกเสียใจกับความหลังครั้งก่อนอยู่ กับความรักครั้งก่อนนะ ความรักครั้งก่อนมันเจ็บปวดจังเลยนะคะ แล้วตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เจ้าหญิง หรือเจ้าชายถ้วย เก้าไม้เท้า เดวิล ราชาหรือราชินีไม้เท้าค่ะ แล้วก็เมจิกเชียนนะคะ เหมือนคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะ ตรงนี้นะคะ เจออุปสรรคที่มันคิดถึงความหลังความรักครั้งก่อนที่มันแบบว่า จากกันมาก็เจ็บปวดโหยหาอาวรณ์ในตัวเขาในตัวของความรักครั้งเก่านะคะ แต่เหมือนมันก็มีกำแพงมีอุปสรรคที่มันไม่สามารถกลับมารักกันได้อีกนะคะ คุณก็เลยพยายาม move on นะ ตรงนี้นะคะ ความเป็นราชาราชินีไม้เท้าเหมือนคุณพยายามเข้มแข็งนะคะ หันมาโฟกัสกับเรื่องการเรียนการทำงานของคุณความเป็นเมจิกเชียนนะคะ ตรงนี้หรือบางคนกำลังมีโอกาสได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ ได้ทำงานในที่ใหม่ หรือได้ทำงานกับบริษัทต่างชาติ หรือทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์แล้วกำลังไปได้ดีก็ได้นะคะ โอเคนะ เดี๋ยวดูซิว่าแล้วคุณมีความรู้สึกอย่างไรอีกนะคะ ขอดูด้วยไพ่ชุดนี้นะคะ True นะคะ คุณยอมรับความจริง คุณเข้าใจความจริงแล้วนะคะ คุณ เข้าใจดีว่านะคะ ความรักของคุณมันต้องจบไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณก็พยายามตัดใจนะ จนตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะคะ คุณกำลังรอคอยความรักครั้งใหม่นะคะ Reconciliation นี่ทำไมขึ้นทุกอันนี้เลยนะคะ <laughs> ขึ้นทุกราศีเลยอะ คุณกำลังรอคอยความรักที่เป็นรักที่แท้จริงของคุณนะคะ คนที่จะจับมือกันแล้วไม่วันทอดทิ้งกันไปไหนนะคะ อาจจะเป็นความรักครั้งเก่าตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้ Fertility นะคะ คุณอยากได้คนที่เข้ากันได้กับคุณ เข้าใจกัน รู้ใจกันนะคะ ไปไหนไปกัน ทำอะไรทำด้วยกันนะคะ <laughs> หรือทำให้หัวใจของคุณสดใสกลับมา 14 บวกอีกครั้ง <laughs> อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนคุณเข้าใจความจริงแล้วก็เข้าใจนะคะ ในเรื่องของความผิดหวัง ความรักที่มันเป็นทุกข์นะคะ ตรงนี้นะคะ เหมือนพอคุณเจอความรักที่เจ็บปวดมานะคะ เหมือนมันช่วยกระตุ้นให้คุณเปิดนะคะ อารมณ์แบบเปิดกึ่งกึ่งดวงตาที่3ที่ทำให้คุณเข้าใจในเรื่องของความรักอะนะคะ ว่ามันก็มีทั้งทุกข์และสุขนะคะ คุณก็พร้อมนะที่จะ เจอความรักครั้งใหม่ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามนะคะ เข้าใจความเป็นจริงมากขึ้น Passion นะคะ คุณรอนะที่จะ มีใครสักคนเข้ามาทำให้คุณตกหลุมรักเขาหลงเสน่ห์เขาอีกครั้งหนึ่ง นะคะ รออยู่นะจ๊ะ เธออยู่ที่ไหนเอ่ย <laughs> อารมณ์แบบนี้นะคะ ทำไมได้ตลอดเลย Reconciliation นะคะ Flirting เดี๋ยวมาดูเรื่องราวตรงนี้กันดีกว่า ขอดูนะคะ เรื่องราวความรัก อ๋อ ฉันต้องเปิดพลังงานความรักใน 6 เดือนข้างหน้านะคะ ขอดูพลังงานความรักก่อนนะ เกือบลืม พลังงานความรักนะคะ ในอีก 6 เดือนข้างหน้าค่ะ 5 ดาบนะคะ ดูซิว่าจะได้อะไรอีกนะคะ High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ แล้วก็1เหรียญนะคะเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะยังไงนะ ตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าความรักที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยนะคะ อาจจะทำให้คุณ มีความขัดแย้งอะไรในใจสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าความรักที่เข้ามาใหม่เนี่ย High Priestess นะคะ อาจจะเข้ามาในรูปแบบความสัมพันธ์ที่มันมีอะไรที่เหมือนคุณรู้สึกว่าเขาปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณอยู่ แล้วคุณก็ต้องเคลียร์นะคะ เคลียร์ให้ได้นะคะ 1เหรียญ เคลียร์ให้ได้ให้มันกระจ่างให้ได้ หรือว่าคุณเจอคนที่เขาไม่เปิดใจให้คุณนะคะ แล้วคุณพยายามที่จะเอาชนะใจเขาก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร ขอดูพลังงานความรักของชาวเมษหน่อยค่ะ High Priestess ออกมาใบแรกเลยนะคะ ทำไมมาเร็วเค็มเร็วจัง ขอดูต่อนะคะ 4ดาบค่ะ อันนี้5ดาบนะคะ แล้วก็อันนี้4ดาบ เมจิกเชียนค่ะ มาลุ้นกันต่อนะคะว่าจะเป็นยังไง ชาวเมษจะเจอความรักอะไรที่มันมี ลูกเล่นมีอะไรด้วยหรือเปล่า มีแต่มูลเข้ามานะคะ ราชินีเหรียญค่ะ สองไม้เท้านะคะ Lovers นะคะ แล้วก็ ราชาถ้วยค่ะ The Fool ค่ะ 6ดาบนะคะ 8ถ้วยค่ะ แล้วก็7ถ้วยนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ ตัวชาวเมษเองนะคะ อาจจะต้องเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือเปล่านะ คนโสดนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ ว่าดูแล้วคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือต่างชาติต่างภาษาเลยก็ได้นะคะ เขาเข้ามาแล้วก็เหมือนกับเขายังไม่ชัดเจนกับคุณ หรือว่าเขาอาจจะมีใครในความสัมพันธ์ที่แอบซ่อนไว้หรือเปล่าตรงนี้นะคะ แล้วความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดูมีระยะทางมันดูห่างไกลกันด้วย นะคะ ตัวคุณกับตัวเขานะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรที่มันเข้ากันได้ดีนะคะ อาจจะพัฒนาจากการช่วยกันแก้ไขปัญหาหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ส่องไม้เท้าอาจจะในเรื่องงานเรื่องการเรียนนะคะ ช่วยกันแก้ปัญหาจนเห็นอกเห็นใจเข้าใจกัน เกิดเป็นความรักขึ้นนะคะ ตรงนี้เหมือนตัวคุณก็พยายามเข้าใจเขานะคะ ตัวเขาเมจิกเชียนคนนี้อาจจะชอบอะไรที่มันเป็นอิสระนะคะ ไม่ชอบการผูกมัดนะ เมื่อไหร่ที่เหมือนกับ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่มั่นคงชัดเจนอะไรเนี่ย เหมือนเขาจะพยายามทำตัวตีตัวออกห่างจากเรา พยายามเหมือนเดินออกไปจากความรักตรงนี้นะคะ มันทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่เราฝันไปคนเดียวหรือเปล่า นะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ เราฝันไปคนเดียวหรือเปล่านะ หรือว่าจะใช่ไหม คนที่จะมาเป็นคู่ของเราตรงนี้นะคะ คุณก็เริ่มรู้สึกว่าสงสัยไม่แน่ใจในตัว คนคนนี้เหมือนกันนะคะ เรามาดูซิจะเป็นยังไงต่อนะคะ 10ถ้วยค่ะ 6ถ้วยนะคะ แล้วก็1ถ้วยค่ะ 5ถ้วยนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ กองร้อยแห่งโชคชะตานะคะ พรหมลิขิตของคุณจะยังไงเอ่ย 3ถ้วยนะคะ แล้วในขณะเดียวกันตรงนี้นะคะ ชาวเมษเองนะคะ คุณมีความขัดแย้งใจมากๆเลย เพราะว่า อยู่ดีๆนะคะ คนที่จากคุณไปแล้วนะคะ คนที่เป็นคนเก่าของคุณ 6ถ้วยนะคะ หรือคนที่อาจจะจากคุณไปไปมีแฟนคนใหม่นะคะ อยู่ดีเขาก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขาอาจจะมาบอกว่าเขายังรักคุณอยู่ เขาเสียใจกับเหตุการณ์ที่ผ่านมานะคะ เขาอยากจะกลับมาขอคืนดี กลับมางอนง้อคุณนะคะ แล้วมันเหมือนเป็นอะไรที่คุณกับเขาอะ คุณอาจจะยังตัดเขาไม่ขาดหรือเปล่า นะคะ ตรงนี้นะคะ 3ถ้วยนะคะ เหมือนมีโอกาสที่จะได้ รียูเนียนกันนะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์ขอดูต่อนิดนึงนะคะ อาจจะได้กลับมาคืนดีกันนะ รียูเนียนตรงนี้นะคะ ราชาเหรียญค่ะ ราชินีดาบนะคะ เป็นอัศวินไม้เท้าค่ะ มี Justice นะคะ แล้วก็มี The Star ค่ะ มี9ถ้วยนะคะ เหมือนจริงๆตรงนี้นะคะ เหมือน คุณก็อยากที่จะคืนดีกับคนรักเก่าเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะว่าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณก็ยังรักเขาอยู่นะ ยังมีความรู้สึกดีๆเขาอยู่หนึ่งถ้วยปรากฏขึ้นนะคะ แต่เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ คนที่เป็นคนรักนะคะ คนรักคนใหม่ของคุณเนี่ย เหมือนเขาก็พยายามกลับเข้ามาเหมือนกันนะคะ กลับเข้ามานะคะ กลับมาให้ความชัดเจนกับคุณนะ จากตอนแรกที่เหมือนกับว่า ไม่อยากให้ความชัดเจนนะคะ แต่พอเหมือนคุณรักเก่าของคุณกำลังหวนกลับมาหาคุณนะคะ เขาก็รีบกลับมาให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ เขากลัวว่าจะเสียคุณไปเนี่ย ตรงนี้นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีค่ามีออร่านะคะ มีคน เป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขานะคะ เขารู้ค่าของคุณในเวลาที่เหมือนกับว่า เขาอาจจะต้องเสียคุณไปอะนะคะ เขาก็เลยเห็นคุณค่าของคุณ เขาก็เลยพยายามกลับเข้ามานะคะ ให้ความชัดเจนนะคะ หรือว่า justice นะคะ ขอมั่นหมายแต่งงานกับคุณ นะคะ 9ถ้วยคุณต้องเลือกนะคะ เนี่ย คุณต้องเลือกจริงๆ มีความขัดแย้งใจนะคะ ตรงนี้ 5 ดาบนะ ขัดแย้งใจไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี คุณจะต้องเลือกนะคะ ใครคนใดคนหนึ่ง คนเก่าหรือคนใหม่นะคะ ชาวเมษนะคะ คนโสดชาวเมษ โอ้ย <laughs> ลำบากใจน่าดูเลยนะ ตรงนี้นะคะ แล้วคุณจะเลือกใครอย่างไรคะ ดูซิยังไง Chariot ค่ะ Hermit นะคะ ไพ่ของ นักบวชหรือว่าฤาษีค่ะ 1เหรียญค่ะ อ้อย 1เหรียญออกมาแล้ว <laughs> เจ้าหญิงถ้วยหรือเจ้าชายถ้วยนะคะ ตัวคุณนะ แล้วก็ Emperor ค่ะ Devil นะคะ เป็น ราชาไม้เท้าค่ะ 2ดาบ <laughs> ไฟติ้งกันน่าดูเลย 8เหรียญนะคะ 5เหรียญค่ะ 9ไม้เท้านะคะ แล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ถามความรู้สึกของคุณนะ คุณรู้สึกว่าคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ย พอเขากลับมาทำตัวดีอะนะคะ เขาก็เหมือนกับเป็นคนดีคนนึงนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าคุณก็รู้สึกว่ามันเป็นปาฏิหาริย์กับชีวิตของคุณเหมือนกันนะคะ ที่คุณได้เจอเขา ที่เขาได้เข้ามาในชีวิตของคุณตรงนี้นะคะ คนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล คนที่ได้มาเป็นความรักนะคะ ความผูกพันซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะ ตัวคุณกับตัวเขานะคะ จริงๆก็มีความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามันสื่อใจถึงกันได้ มันมีพลังอะไรบางอย่างที่มันมีแรงดึงดูดกันและกัน มี passion ต่อกันนะคะ ส่วนสำหรับคนเก่านะคะ คุณก็สองจิตสองใจกับเขา เขาเข้ามาเพื่องอนง้อขอความรักของคุณ แต่คุณรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคอะไรที่มันกั้นขวางระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ ถึงจะรักกันแต่เหมือนกับ คุณรู้สึกว่าพอกลับไปแล้วมันอาจจะยังไม่เหมือนเดิม นะคะ เนี่ยมันมีกำแพงอะไรในใจระหว่างตัวคุณกับตัวเขาที่พอคุณอาจจะคุยแล้วมันไม่เหมือนเดิมอะ มันไม่ได้ เหมือนกับว่าจริงๆคุณก็รักเขาอยู่แต่พอกลับไปจริงๆแล้วนะคะ ความรักตรงเนี้ย มันกลายเป็นความรักที่เป็นแบบ เพื่อน แบบคุยกันแบบเข้าใจหรืออะไร มันไม่ได้มี passion ต่อกันเหมือนกับความรู้สึกที่คุณมีกับ คนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ต่างชาติต่างภาษาของคุณนะคะ คนใหม่ของคุณตรงนี้ ยังไงต่อจ๊ะ สี่ไม้เท้าค่ะ แล้วก็ เจ้าชายหรือเจ้าหญิงไม้เท้านะคะ ห้าไม้เท้า หกเหรียญค่ะ สองเหรียญ หนึ่งดาบนะคะ ราชินีดาบ ฮิโรแฟนต์นะคะ แฮงแมน แล้วก็ Empress นะคะ เหมือนกับในที่สุดนะคะ คุณก็ตัดสินใจนะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณมองถึงอนาคตนะคะ ถ้าคุณกลับไปหาความรักครั้งเก่ามันมีโอกาสนะคะ ที่จะเจอปัญหาแบบเดิมอีกนะคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากให้โอกาสกับคนใหม่ หลังจากที่คุณสองจิตสองใจอยู่นานนะคะ สองเหรียญ คุณก็ตัดสินใจได้นะคะ 1ดาบนะคะ คุณรู้สึกว่าคนใหม่ของคุณเนี่ย คุณส่องแล้ว คุณดูแล้วนะคะ คุณคุยแล้ว คุณสกรีนแล้ว เขาเป็นคนดีนะคะ เขาเป็นคนดีเพียงแต่ว่าเขาอาจจะแบบว่าหวงความเป็นโสด <laughs> นะคะ หวงความเป็นโสดนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ยอมให้ความเป็นโสดของเขากับใครง่ายๆนะคะ แต่ว่าเขาให้กับคุณน่ะนะคะ ดูสินะคะ ความเป็นโสดที่เขาหวงแหนนะคะ เขาไม่ยอมให้ใคร เขาให้กับคุณนะคะ คุณก็เลยรับโอกาสตรงนี้ไว้นะคะ คุณก็ไปเป็น Empress หรือ Emperor ของเขา คุณไปเริ่มต้นชีวิตกับเขาใหม่นะคะ ความเป็นสี่ไม้เท้า บางคนอาจจะไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติเลย ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ หรือต่างจังหวัดไกลๆเลยก็ได้นะคะ คนเก่าก็ช่างกลับมาทำให้คุณยุ่งยากลำบากใจมากมายนะคะ ชาวเมษนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในที่สุดคุณก็รู้สึกว่า ดูทรงละ <laughs> อาจจะต้องเริ่มต้นกับคนใหม่ เพราะว่าคุณก็รักเขาแล้วมันก็มีความรู้สึกดีๆที่ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมันมี passion ต่อกันน่ะนะคะ กับคนเก่ามันอาจจะหมด passion แล้วแต่มันก็ยังเป็นความรักที่เหมือนกับ เหมือนทำให้คุณยังรู้สึกเจ็บปวดยังมีอะไรบางอย่างอยู่อะนะคะ มันไม่เหมือนเดิมนะตรงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเลือกคนเก่าก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ <laughs> ถ้าเกิดว่าบางคนอาจจะเป็นพลังงานที่อาจจะต่างจากคนส่วนใหญ่ อาจจะเลือกคนเก่าแล้วก็ไม่เลือกคนใหม่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ ดวงใครดวงมันนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ มาดูคนนะคะที่เกิดวันไหนลัคนาราศีอะไรที่เป็นคู่กรณีคนรักของคุณนะ แคปริคอนนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ วีนัสนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ลุ้นกันต่อนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ <laughs> ราศีหายไปไหนหมด คนที่เกิดธาตุดินนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร พฤษภแล้วก็กันค่ะ มาครบธาตุเลยนะคะตรงนี้ Sagittarius นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ลิบ้านะคะ ชาวลัคนาราศีตุลธาตุลมค่ะ สกอร์ปิโอนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ แอร์นะคะธาตุลมค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมเมถุนนะคะ แล้วก็ตุลนะคะ คนที่เกิดธาตุไฟนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีสิงห์ แล้วก็ธนูค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ ธาตุน้ำค่ะ แคนเซอร์ คนที่เกิดลัคนาราศีมีนนะคะ ธาตุน้ำเช่นกัน คนที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ โอเคนะคะ ถ้าไม่มีไม่ต้องตกใจนะ ตรงนี้เป็นได้ทุกลัคนาทุกราศีทุกวันเกิดเลยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ กับไพ่ชุด Romance Angel <laughs> นะคะ ดูซิว่าไพ่จะบอกถึงความรักครั้งนี้อย่างไรนะคะ Religious Factor นะคะ คนรักของคุณอาจจะมีอะไรที่แตกต่างจากคุณนะคะ เชื้อชาติ ศาสนา ภาษาวัฒนธรรมนะคะ หรือเรื่องของอายุก็ได้นะ แตกต่างกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคนะคะ แล้วความรักครั้งนี้นะคะ เหมือนกับว่า คุณก็ไว้เนื้อเชื่อใจเขาอะนะคะ สุดท้ายเขากลับมาจริงจังจริงใจกับคุณนะคะ Forgiving and learning นะ ทำเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณนะคะ หรือคุณก็เยียวยาจิตใจของเขาเช่นกันค่ะ Separation นะคะ ต่างคนอาจจะต่างต้องแยกจากความรักครั้งก่อนมาก่อนนะคะ แล้วถึงจะได้มาเจอกันหรือเปล่า เจอวิบากกรรมทางความรักก่อนแล้วถึงได้มาเจอกันนะคะ เป็นอารมณ์แบบนี้ก็ได้ Take off your mask นะคะ ไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันแล้วนะคะ ไม่ใช่หมดโควิดนะ <laughs> แต่อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ความจริงใจที่มีให้กันนะคะ วันนี้มีลูกค้ามาดูดวงกับอาจารย์ เขาบอกเดนมาร์กถอดหน้ากากกันได้2วันแล้วนะ โอ้โห ประเทศไทยอีกเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ ไปไหนต้องใส่หน้ากากกันตรงนี้นะคะ Dreams นะคะ เป็นคนที่จะมาฝันร่วมกันนะคะ กับชาวลัคนาราศีเมษ หรือว่ามาทำความฝันของคุณให้เป็นจริง <laughs> ลุ้นกันต่อนะคะ Procrastination ค่ะ เป็นเงื่อนไขของกาลเวลานะ กว่าจะมาเจอกันได้นะคะ กว่าที่จะลงเอยกันได้นะคะ เขาก็เล่นตัว เขาก็หวงแหนชีวิตโสดของเขา <laughs> นะคะ มันมีตัวเร่งก็คือคนรักเก่าเข้ามานี่แหละนะคะ ทำให้เขาแบบว่าไม่ได้แล้ว เขากลัวเสียคุณไป เขาก็เลยต้องรีบกลับมาในความสัมพันธ์ กลับมาให้โอกาสคุณ กลับมาให้ความชัดเจนกันนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ กับไพ่ชุดนี้นะคะ The Earth นะคะ is our school นะคะ คุณสองคนจะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ มีความรักมากมายหลายรูปแบบบนโลกใบนี้นะคะ และโลกใบนี้ก็เป็นโลกที่กว้างใหญ่ออกไปค้นหานะคะ ชีวิตของคุณ <laughs> หรือตัวเขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้โลกภายนอกมีความเป็น The Fool นะคะ ชอบไปศึกษาอะไรต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือถ้าเขาเป็นชาวต่างชาติเขาก็สนใจนะคะ ในแง่ของวัฒนธรรมประเพณีไทยอาหารไทยหรืออะไรแบบนี้นะคะ It is not your fault นะคะ มันก็ไม่ใช่ความผิดของคุณนะคะ ที่คุณรักเก่าจะเข้ามาแล้วทำให้คุณแบบสับสนลังเลใจนะคะ เขาก็ไม่โทษคุณนะ Life is a series of choice นะคะ Choose love ความรักของคุณก็เป็นซีรีส์เหมือนกันนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ จบไปแล้วนะคะเมษก็ยังกลับกันมาอีกนะคะ คุณเจอคนใหม่แล้ว คุณก็ยังต้องกลับมาพัวพันกับความรักครั้งเก่าอีกนะคะ ตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ บางคนอาจจะกลับ บางคนอาจจะไม่กลับก็ได้นะ <laughs> I had to leave that ว้าว ตรงมาก คุณจำเป็นต้องเลี่ยงนะคะ กับทางที่จะเดินไปกับคนรักเก่าของคุณนะคะ คุณเลือกหนทางใหม่ของคุณค่ะ I have a new way นะ เพราะนั้น I had to leave that way ฉันไม่ไปทางนั้นกับคนรักเก่าแล้ว ฉันรู้ว่ามันจะไปเจออะไรอย่างไรนะคะ ไม่อยากกลับไปเจอจุดจบแบบนั้นอีก มาดูไพ่ดอกไม้กันดีกว่านะคะ ดอกไม้ประจำครึ่งปีหลัง 2564 ของชาวเมษนะคะ คนโสด คุณได้ดอกอะไรเนี่ย โอ๊กนะคะ ดอกโอ๊กนะคะ เป็นดอกไม้แห่งความเข้มแข็งนะคะ ความรักของคุณนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่ามีความหวาน มีความแหวว มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการมุ้งมิ้งอะไรกันมากอะไรแบบนี้นะคะ แต่ดอกไม้แห่งความรักของคุณนะคะ ชาวเมษจะเป็นดอกไม้แห่งความรักที่มันมั่นคงเข้มแข็งแข็งแรงนะคะ เหมือนดอกโอ๊กดอกช่อเนี้ยนะคะ ที่ กว่าที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นผลเห็นดอกก็กินเวลาต้องใช้เวลานะคะ แต่กว่าที่มันจะบานนะคะ แล้วมันจะโรยเนี่ย มันก็กินเวลาที่นานมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันแบบยั่งยืนนานนะ เหมือนดอกโอ๊กดอกนี้เลยนะคะ ช่อนี้เลยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีเมษชาวสองทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรี ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป โชคดีในความรักทุกๆท่านค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ